เกมแรกก็ถือว่าเปิดด้วยหญิงเดี่ยวมือหนึ่งค่ะ คู่แรกก็เป็นหญิงเดี่ยวมือหนึ่งก็คือเมลงเจอกับไซน่าเนวาก็ คือวันนี้ก็ คือถือว่าตีดีกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ ที่เจอกับไซน่าตอนอูเบอร์คัพแต่ว่าพอเกมหลังๆ คือถ้าดูจากเกมแรกเกมสองก็อาจจะมีข้อผิดพลาดพอๆกัน แต่ส่วนเกมสามส่วนเกมสามมัน ก็ถือว่าแบบมันเมย์ก็นำอะค่ะ พอนำแล้วเหมือนแบบเขาก็เร่งจังหวะมากขึ้นทำให้เมย์ตีตามจังหวะเขาอะค่ะเลย คือตอนนั้นก็เหมือนแบบคือเกมถือว่าเกมนานแล้วพอเจอแบบจังหวะเร่งเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตีตามเกมเขาแล้วก็เลยแบบ คือความแน่นหรือความสวนดาดอะไรเงี้ยถือว่าเขาดีกว่า ซึ่งพอดาดไปดาดมาเมย์ก็จะเปาะมากกว่าคือ ก็จะเสียเปรียบอะค่ะ แล้วก็ทำให้แบบแต้มเขาก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจน เราก็บีบตัวเองแล้วก็เล่นลูกเสียงอะค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้ก็อินเดียนำหนึ่งศูนย์
ร่างกายเป็นไงคะตอนนี้
ก็ถือว่าหลังจากชิงแชมป์โลกมาค่ะ ก็ตอนนี้ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ถึงแม้จะเปิดมาแพ้กับ